สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนนะคะ การตัดต่อวิดีโอผ่านแอป inshot กันนะคะ อันดับแรกเมื่อโหลดเข้ามาแล้วอยู่ในหน้านี้แล้ว ให้ไปเลือกตรงวิดีโอนะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงใหม่นะคะ สามารถนะคะนำวิดีโอนะคะมาลงได้หรือเป็นรูปภาพนะคะ มาต่อกันได้เพื่อเป็นทำเป็นวิดีโอนะคะ เราสามารถเลือกเลยนะคะวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่เป็นทั้งหมดนะคะ แล้วเลือกวิดีโอนะคะ ก็เลือกสามารถเลือกวิดีโอได้หลายอันรูปภาพมาประกอบกัน แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์เป็นยังไงนะคะ วิดีโอสลับรูปภาพก็ได้นะคะ กรณีต้องการแบบขนาดรูปนะคะ ขนาดเฟรมของวิดีโอนะคะ สามารถเลือกตรงผ้าใบได้นะคะ ก็เลือกได้ หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อห้า สิบหกต่อเก้า นะคะ อันนี้ เก้าต่อสิบหก ที่เราตั้งก็คือจะเอาไปลงในส่วนของ TikTok กับช็อตใน YouTube นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเพลงนะคะ ที่เราสามารถเลือกนะคะ มีทั้งเอฟเฟกต์หรือบันทึกเสียง หรือก็เพิ่มเพลงได้นะคะ และก็จะมีการเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ตรงรูปภาพตรงนี้เราสามารถแทรกขึ้นมาได้นะคะ ว่าเป็นสติกเกอร์ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาลงได้นะคะ หรือว่าเป็นรูปภาพเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่เอาเราก็กากบาทออกนะคะ โอเค แล้วสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ในส่วนของที่ในแอปสร้างมาให้นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยนะคะ ถ้ามันยังไม่มีในเครื่องก็ดาวน์โหลดขึ้นมา อย่างสมมติตรงนี้นะคะ รับ อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดาวน์โหลดขึ้นมา ค่ะ เราใช้ของเขาฟรีนะคะ มันก็ต้องมีอะไรที่ที่แลกกันเนาะ อ่า โอเค เมื่อเราได้แล้วเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ กดไลค์ด้วยนะ อะไรเงี้ย เออ อะไรอารมณ์ประมาณเนี้ย ตรงนี้สามารถทำเป็นในส่วนของเคลื่อนไหวได้ สามารถคัดลอกได้นะคะ เนี่ยค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ตรงช่วงไหน อันนี้ค่ะ ลักษณะนะคะ เข้าออกประมาณไหน เดี๋ยวดูนะคะ เนี่ยความ เดี๋ยวนะ ทำไมเมื่อกี้ติ๊กเกอร์ใช่ไหมคะ เราใส่ความ ความชัดของมันน้อยไปนะคะ แค่ แค่ใหม่ ปึ๊บ อืม เพิ่มให้มันเข้มได้นะคะ บางได้นะคะ โอเคนะ ถ้าไม่เอาก็เอาออกนะคะ กากบาทออกได้เลยนะคะ นี่ อันนี้จะใส่ในส่วนของข้อความ ก็บอกว่าล้มได้ แล้วเวลาเข้าอะค่ะ นะคะ เราจะใส่ เนี่ย ใส่ time frame ไหม ปึ๊บ นั่นเลือกแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าตรงนี้นะคะ จะใส่เอฟเฟกต์นะคะ เข้าไปตรงแก้ไขนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ก็จะเป็นสีนะคะ สีของตัวหนังสือสามารถเลือกได้นะคะ อืม แล้วก็มันจะมีขอบนะคะ เราสามารถเล่นขอบได้สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความหนา บางเลือกได้นะคะ อืม อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่เอาก็เอาออกนะคะ โอเค แล้วก็เลือกเงาได้ ฉลาก ฉลากก็คือพื้นหลังนะคะ อย่างนี้ค่ะ สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ความทึบแสงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเราอยากให้ตัวหนังสือเข้มก็ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากจะให้บางลงก็ลด ลดความเข้มได้นะคะ อ่า ต่อมาก็คือฟอนต์นะคะ สามารถเลือกฟอนต์ได้นะคะ ดาวน์โหลดได้เลยขึ้นมาได้เลย แล้วก็การวางนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ จะอยู่ตรงไหนเงี้ยค่ะ และขนาดนะคะ สามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะ อืม ความหนา ความห่างของตัวหนังสือนะคะ เอาปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือการเว้นระยะนะคะ ต่อมาก็คือ การนำเข้านะคะ ก็คือเลือกเลื่อนเข้าอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเลื่อนเข้าอย่างเงี้ยค่ะ เราเลื่อนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ล้มอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มระดับความช้าได้ อืม อย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ อืม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้เลื่อนออกเงี้ยค่ะ เราเลือกออกนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นอีก อืม ขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็มาในส่วนของถ้าเราต้องการคัดลอกสำเนานะคะ เนี่ยค่ะ กดตรงสำเนาแล้วก็เลื่อนลงมา แล้วแก้ตัวหนังสือ ล้มได้ ก็ ลุกขึ้นได้ อืม ปึ๊บ ถ้าต้องการให้ตัวหนังสือนะคะ เล็กลงนะคะ นี่เลื่อนอย่างนี้ก็ได้ อืม นี่ค่ะ เอฟเฟกต์ก็จะเหมือนกันเลย แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ให้ขยับนะคะ ตรงนี้นะคะ กดแช่เข้าไปค่ะ ขยับ อืม นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เครื่องหมายถูก แล้วทีนี้ในส่วนของฟิลเตอร์นะคะ เอฟเฟกต์กระทบคือเหมือนภาพที่เราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเงี้ยค่ะ เราจะให้ซูมเข้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้มันแบบ ช้าๆไหม ช้าเร็ว ซูมเข้ามากน้อย อืม เอาช้ากว่านี้หน่อย อืม อย่างนี้ได้ เห็นไหมคะ ดูนะคะ สวยไหม อืม ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์นะคะ ให้สีเข้ม สีอ่อน สีอะไรก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้สีปกติก็ได้นะคะ และตรงนี้ก็คือปรับค่าความสว่างนะคะ แล้วก็ความอบอุ่นปรับแสงสีได้หมดนะคะ โอเค แล้วเนาะ แล้วก็ทีนี้เมื่อเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ลองดูนะคะ ตรง พี ไอ พี ตรงนี้สามารถนะคะ เพิ่มขนาดรูปนะคะ เพิ่มรูปขึ้นไปเพิ่มได้นะคะ หรือวิดีโอซ้อนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ซ้อนไปสองอันก็ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีมิติอีกมิติหนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มันดีไซน์ออกมาเป็นประมาณไหนนะคะ อืม อยู่ที่เราเลยนะคะ นะคะ การตัดก็คือสามารถตัดคลิปวิดีโอที่เราไม่เอาออกนะคะ ได้นะคะ อืม อย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถบวกเครื่องหมายบวกนี่สามารถเพิ่มวิดีโอได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถแยกเนี่ยค่ะ แยก แยกคลิปวิดีโอออกมาได้นะคะ แต่ถ้าไม่เอาก็ย้อนไปได้นะคะ เวลาการแยกนะคะ แยกวิดีโอเนี่ย มันจะอารมณ์นี้เลย เดี๋ยวดูนะคะ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จตรงนี้เราต้องการเปลี่ยนฉากนะคะ หมุนอย่างนี้ อย่างนี้ ตัดครึ่ง แล้วตรงการเปลี่ยนฉากเนี่ย เราสามารถใส่เอฟเฟกต์เข้าไปได้อีก โดยการคลิกนะคะ หรือว่าจับหมุน อันนี้ไม่ได้ อันนี้เสียตังค์ ต้องไปเลือกอันที่พื้นฐาน อย่างนี้ อืม อืม เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ นะคะ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ มันจะ เดี๋ยวนะ มันก็สวยดีนะ ใส่ลงไป ปึ๊บ คลิกตรงเนี้ยค่ะ ว่าง แล้วก็ใส่ลงไป ปึ๊บ ใส่มา ปึ๊บ อืม มันก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าตรงไหนเราไม่เอา ก็ได้นะ ตัดทิ้ง ปึ๊บ นี่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่เอา อันนี้คือตัด แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปตรงที่ถังขยะอย่างนี้นะคะ แล้วเราสามารถให้มันช้าๆ เลื่อนช้าๆก็ได้นะ อย่างสมมติเนี่ยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ความเร็ว ความช้าอย่างเงี้ยค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะ อืม นะ อย่างนี้ได้หมดนะคะ เครื่องหมาย crop ก็สามารถ crop นะคะ ขนาดให้มันเปลี่ยนเป็นขนาดไซส์ไหน เฟรมไหนอะค่ะ โอเค อืม เลื่อนนี้ ปึ๊บ อืม มันจะดูมีแบบ มันจะดูมี something บางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยว เราต้องการปิดเสียงมันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปิดเสียงมันทิ้งก่อน นี่ถ้าต้องการปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงตรงนี้ที่มันมีนะคะ เราไม่เอาเสียง เราต้องการเสียงใหม่นะคะ ไปสามารถลดปริมาณเสียงได้นะคะ เนี่ยค่ะ ลดปิดมันเลย เสียงอื่นจะได้ไม่เข้านะคะ อืม อย่างนี้นะคะ โอเค เมื่อเราได้แล้วนะคะ แต่ตรงเนี่ย เอฟเฟกต์พวกนี้เราสามารถตัดได้ตลอดนะ นะคะ แยกมา อืม เพื่อใส่เอฟเฟกต์อันอื่นไง อันนี้ดับลงไป อันนี้เปลี่ยนขึ้น อันนี้ แบบนี้ก็สวยนะคะ เสร็จปุ๊บ ทีนี้แบบนี้สวยกว่า อืม จะดูแบบเข้าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันต้องเข้ากับรูปภาพและวิดีโอของเราด้วยนะ อืม มาดูกัน ถ้าตรงนี้มันยาวไปตัดทิ้งก็ได้ อืม มาเลือกใหม่ ปึ๊บ นี่ นี่มันจะดูแบบสวยงามนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวไปใส่ตรงสื่อโคนารีนิดนึงนะคะ ปึ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ คัดลอกค่ะ สำเนา เอาตัวหนังสือให้เล็กลง แล้วก็ลงข้างทาง แก้ไขพิมพ์ อืม ปึ๊บ นี่ ได้แล้วนะคะ บันทึกค่ะ เรียบร้อยแล้วก็บันทึกได้เลยนะคะ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เฟรมนะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ